มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขาตกงานมา เดินโซเซไปจนถึงผ่านสวนสัตว์ก็เลยตัดสินใจเข้าไปเที่ยวที่สวนสัตว์ซะงั้นจนกระทั่งสวนสัตว์ปิดก็ยังไม่ยอมกลับบ้านทีนี้มีลุงคนหนึ่งเขาเป็นคนกวาดขยะเขาเดินผ่านมาเห็นเขากำลังกวาดขยะอยู่เขาเห็นเขาบอกเอ้าไอ้หนุ่มสวนสัตว์ปิดแล้วทำไมไม่กลับบ้านไอ้นี่ก็ตอบว่าคือผมไม่มีบ้านครับเพิ่งตกงานมาลุงเลยถามว่าเอ้าแล้วก่อนหน้านี้เองทำงานอะไรมาล่ะเขาก็บอกอ๋อผมเป็นนักกายกรรมครับบอกดีเลยเองอยากมีงานทำไหมลุงมีงานให้เองทำเขาถามงานอะไรครับเขาบอกพอดีคิงคองตัวเก่ามันตายไปใส่ชุดคิงคองอยู่ในกรงให้หน่อยได้ไหมบอกได้เลยครับรุ่งเช้ามาหนุ่มคนนี้มาหาลุงแต่เช้าเลยฮะใส่ชุดคิงคองอย่างหล่อเลยนะฮะเข้าไปอยู่ในกรงเด็กก็มายืนมุงล้อมกันหน้ากรงไอ้นี่ก็โชว์เลยฮะตีลังกาจากกรงซ้ายไปมุมขวาปุ๊บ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 เด็กก็ตบมือเฮ้ชอบใจกันเห็นเด็กชอบตีจากขวามาซ้ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บเด็กก็เฮ้ชอบใจตีโชว์ไปได้มาสามรอบดันพลาดตกไปในกรงเสือ เสือก็ทำท่าจะเข้ามากินเสือเดินเข้ามาใกล้มาใกล้ด้วยความตกใจฮะลืมตัวไงตะโกนบอกเลยช่วยด้วยช่วยด้วยครับผมไม่ใช่คิงคองผมเป็นคนปลอมตัวมาสักพักเสือบอกเบาๆนี่เดี๋ยวตกงานทั้งคู่หรอก